เมื่อครึ่งแม็คโครโลตัสเช็ค หนึ่งหมื่น ร้านค้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส มีสิทธิ์ใช้จ่ายรวมกว่า ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ แต่เห็นไหมว่ามีเรื่องที่คนใครๆก็อาจจะมองไม่เห็นและพลาดไปได้ง่ายๆ มาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันเถอะ โครงการคนละครึ่ง พลัส เปิดใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีสิทธิ์ให้ประชาชนได้รับเป็น ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ มีผู้เสียเงินได้บุคคลธรรมดาได้รับสิทธิ์ สองพันสี่ร้อย บาท จำนวน เก้า ล้านราย และผู้ที่ไม่เสียภาษีเงินได้รับสิทธิ์ สองพัน บาท จำนวน สิบเอ็ด ล้านราย ซึ่งรัฐบาลจะออกเงิน สองร้อย บาท และเราเองจะต้องออกเงิน สองร้อย บาทเพิ่มเติม วิธีใช้จ่ายสิทธิ์นี้ก็ง่ายมาก สามารถใช้จ่ายผ่านแอป G Wallet ได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ร้านค้ารายเล็กที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาและสำหรับการใช้จ่ายซื้ออาหารหรือเครื่องดื่มผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery จะเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เพจ Facebook Lotus S Lotus คนละครึ่งก็เปิดให้ประชาชนใช้สิทธิ์ในห้างค้าปลีกขนาดใหญ่แล้วทั้ง Lotus และ แม็คโคร จัดพื้นที่รองรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการมากกว่า หนึ่งหมื่น ร้านทั่วประเทศมีสินค้าหลากหลายจากอาหารถึงเครื่องดื่มและสินค้าทั่วไปที่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สาขาที่ร่วมรายการ สาขาที่ร่วมรายการมีมากมายมีทั้งสาขาโลตัสและแม็คโครตั้งแต่กรุงเทพจนถึงภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีรายการสาขาที่ร่วมรายการมากกว่า สองร้อย สาขาที่ประชาชนได้ใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องจนถึงสิ้นปีนี้ แต่นี่เป็นเรื่องที่คนใครๆก็อาจจะพลาดไปได้ง่ายๆคือการลงทะเบียนร้านค้าผู้เข้าร่วมโครงการมีข้อมูลสะสมณวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่ามีร้านค้าที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจำนวน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยห้า รายทั่วประเทศ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้มีการใช้จ่ายรวมกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบหกจุดสี่สาม ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่าย ห้าพันหกร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ดหก ล้านบาท และเงินที่รัฐร่วมจ่าย ห้าพันห้าร้อยสี่สิบหกจุดหกแปด ล้านบาท เมื่อครึ่งแม็คโครโลตัสเช็ค หนึ่งหมื่น ร้านค้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส มีสิทธิ์ใช้จ่ายรวมกว่า ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ แต่คุณเห็นไหมว่ามีเรื่องที่คนใครๆก็อาจจะพลาดไปได้ง่ายๆ มาดูกันว่ามีสิทธิ์ใช้จ่ายอย่างไรกันเถอะคุณจะเห็นว่ามีเรื่องอะไรที่คุณอาจจะพลาดไปได้หรือไม่ มาพูดคุยกันในกลางคนเลย